บนโซเชียลแชร์แนะนำสูตรน้ำผึ้งกับอบเชย ผสมกินและใช้ในรูปแบบต่างๆ สามารถช่วยรักษาโรคได้หลากหลายถึง 18 โรค ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับหัวหน้าหลักสูตรแพทย์แผนจีน วิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออก มหาวิทยาลัยรังสิตครับ สูตรน้ำผึ้งอบเชยรักษา 18 โรคที่แชร์กันนี้จริงไหมครับ
การแนะนำอย่างนี้นี่ถือว่าเป็นการให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าหากว่ามีสูตรสมุนไพรอะไรก็ตามที่ไปใช้กับคนทุกคนนี่นะมันก็จะผิดโดยหลักการมันจะมีผลเสียมากกว่า ข้อมูลชิ้นนี้เนี่ยอาจจะเกิดโทษกับคนที่มีภาวะร่างกายที่เหมาะสม ยิ่งกินนานกินปริมาณมากนะแทนที่โรคจะยิ่งหายกับรุนแรงยิ่งมากขึ้นนะครับ
แม้น้ำผึ้งหรืออบเชยอาจมีสรรพคุณบางประการ
น้ำผึ้งในทางการแพทย์จีนก็ถือว่าบำรุงม้ามให้พลังงานลดการอักเสบช่วยการระบายทำให้ชุ่มคอ ก็ถือว่ามีประโยชน์อบเชยก็มีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งไขมันในเลือดเบาหวานหัวใจผิวหนังการอักเสบระบบย่อยอาหารสมรรถภาพทางเพศผลการวิจัยจะมีส่วนสนับสนุน
ซึ่งเหมาะกับแค่บางคนในบางโอกาสเท่านั้น
อบเชยก็มีลักษณะร้อนน้ำผึ้งก็ออกไปทางร้อนผสมกันแล้วก็จะเป็นสมุนไพรที่ออกไปทางฤทธิ์ร้อนจึงเหมาะสมกับคนที่มีภาวะร่างกายเย็นมากกว่าคนที่มีความร้อนในร่างกายเยอะ
ใน 18 โรคที่อ้างว่าน้ำผึ้งอบเชยช่วยได้ อาจารย์แบ่งอธิบายเป็นกลุ่มๆ กลุ่มแรก โรคหัวใจ คอเลสเตอรอล ลดความดัน
อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าผมคิดว่าโรคนี้มันสุ่มเสี่ยงกับการเสียชีวิตดูแลต้องใกล้ชิดเพราะการที่จะกินไปโดยไม่มีข้อมูลที่ชัดพอน่าจะเป็นโทษมากกว่าเป็นประโยชน์
เขาบอกว่าสูตรน้ำผึ้งอบเชยลดน้ำหนักได้จริงเหรอครับ
คงไม่ได้โดยตรงมันมีเรื่องของน้ำตาลมาเกี่ยวข้องน้ำผึ้งก็มีฟรุกโตสอยู่เยอะก็ไปทำให้เกิดไขมันพอกตับเกิดไตรกลีเซอไรด์ถึงแม้จะมีอบเชยซึ่งมีฤทธิ์ทะลวงเส้นลมปราณหัวใจได้แต่ว่าดูแล้วเนี่ยมันก็คงไม่ตอบโจทย์
กลุ่มโรคปวดข้อปวดกระดูก
อบเชยเนี่ยมีฤทธิ์ขับความเย็นของร่างกายถ้าเป็นข้อที่เกิดจากความเย็นเราสามารถใช้ได้แต่ว่าไม่ใช่ข้อที่อักเสบปวดบวมแดงร้อนหรือเป็นเกาต์อย่างนี้นะไม่ได้นะครับ
ท้องอืด ลมในกระเพาะอ่อนเพลีย และลมหายใจมีกลิ่น
ในทางแพทย์จีนนั้นมันมีตำรับยาหนึ่งเรียกว่าเสี่ยวเจี้ยนจงทังมันก็เป็นคล้ายๆน้ำผึ้งก็จะมีขิงช่วยทำให้เกิดความอบอุ่นเพราะถ้าเราจะใช้อันนี้มาร่วมกันได้อาจจะใส่ขิงเข้าไปด้วยในคนไข้ที่กระเพาะอาหารมันมีความเย็นมากและทำให้มีการปวดเกร็งก็อาจจะมีประโยชน์นะครับ
ถัดไปไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ กินน้ำผึ้งอบเชยช่วยได้ไหมครับ
ถ้าเกิดเป็นหวัดธรรมดาขั้นเนื้อขั้นตัวที่เริ่มต้นเนี่ยเราก็สามารถใช้ตัวน้ำผึ้งกับอบเชยขับความเย็นและลดอาการปวดแต่ต้องไม่ใช่ตอนที่ไข้ขึ้นติดเชื้อแทรกซ้อนไข้สูงนี่เราก็จะไม่ทานนะครับ
ถัดไปน้ำผึ้งอบเชยเพิ่มภูมิคุ้มกันเป็นยาอายุวัฒนะ
คนที่ร่างกายร้อนเกินไปนี่ก็ภูมิคุ้มกันเกินนี่ก็มีปัญหานะอีกประเภทหนึ่งคือร่างกายเย็นเกินไปและภูมิคุ้มกันต่ำก็เป็นปัญหาถ้าออกไปทางเย็นเนี่ยเราสามารถเสริมพลังและก็เสริมความร้อนในร่างกายได้แต่ก็ต้องเลือกใช้ในถูกในกรณีนี้นะครับ
เขาบอกว่าน้ำผึ้งอบเชยรักษามะเร็งได้ด้วยเหรอครับ
บางทีตอนที่เราให้คีโมไปพอร่างกายอ่อนแอมากร่างกายออกไปทางเย็นอาจจะใช้ส่วนนี้ประกอบได้แต่ในระยะที่มันกำลังรุนแรงที่มันยังอยู่ในตัวเราเยอะๆการบำรุงเข้าไปในทางแผนจีนเราไม่ให้
ถัดไปน้ำผึ้งอบเชยป้ายทารักษาสิวและผิวหนังติดเชื้อ
คือทางโบราณก็มีการใช้นะครับน้ำผึ้งล้วนๆนี่นะแต่ก็ต้องมาระมัดระวังนะอย่างสิวที่มันเกิดการอักเสบอยู่เยอะๆเนี่ยถ้าเราใช้อบเชยเข้าไปนี่มันจะร้อนมากขึ้นนะครับแต่ถ้าสิวที่ออกไปทางเย็นๆเนี่ยสิวเสี้ยนเลึกๆอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะใช้ได้นะก็ต้องพิจารณาสภาพของคนไข้เนี่ยสภาพไหน
น้ำผึ้งอบเชยชงกินแก้กระเพาะปัสสาวะติดเชื้อ
อันนี้ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะมันหลายสาเหตุนะบางคนต่อมลูกหมากโตนะครับติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ก็ได้บางคนมีนิ่วก็ได้การกินพวกนี้เข้าไปในตัวแล้วมันจะผ่านเลือดเข้าไปฆ่าเชื้อนี่ผมคิดว่าเหตุผลไม่ค่อยมีนะครับ
และน้ำผึ้งอบเชยกินแก้การสูญเสียการได้ยิน
มันก็ลองได้แต่ผมไม่มั่นใจว่ามันจะหายง่ายขนาดนั้นสูญเสียการได้ยินมันมีหลายสาเหตุมากๆเลยบางครั้งมันมาจากเส้นลมปราณที่ไหลเวียนไปในหูไม่ได้ด้วยมันไม่ใช่บำรุงหรือกินอะไรง่ายๆมันจะหาย
อาจารย์แพทย์แผนจีนยังย้ำด้วยว่า
ความเป็นจริงนี่ในการรักษาแบบแผนจีนเนี่ยเราทำยาเป็นตำรับแล้วก็มันมีความจำเพาะในคนไข้แต่ละคนนี่เราจะให้น้ำหนักยายังไงและต้องใช้ยาหลายตัวประกอบกันยังไงมันคงไม่ง่ายๆแบบนี้
แต่สรุปแล้วสูตรน้ำผึ้งอบเชยรักษา 18 โรคนี่เป็นยังไงครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่ควรจะแชร์ต่อถ้าไม่เข้าใจในการแชร์ต่อมันจะเป็นโทษมากกว่าใครคิดว่าจะใช้ตัวนี้ผมแนะนำเข้าใจตัวเองเข้าใจยาอาจจะต้องปรึกษาผู้ที่มีความเข้าใจการใช้สมุนไพรก็จะเป็นประโยชน์มากกว่าแชร์กันไปแล้วให้ไปลองใช้กันเราอาจจะคิดว่าเป็นการสร้างบุญแต่มันจะสร้างโทษให้กับคนอื่นมากกว่านะครับ
กินอย่างเข้าใจไม่ตกเป็นเหยื่อข้อมูลลวงนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ไม่แชร์ไว ไม่แชร์ก่อนใคร ชัวร์แล้วค่อยแชร์ค่ะ คุณทำได้ ฉันทำได้ ทุกคนทำได้ เพื่อสังคมปลอดภัย
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม